ถ้าพูดถึงพิธีการหรือพระราชพิธีไทย หลายคนอาจนึกถึงฉลองพระองค์ เครื่องทรง หรือขบวนเสด็จที่งดงาม แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่มักไม่ค่อยมีใครพูดถึง ทั้งที่แฝงความหมายอันลึกซึ้งในทุกครั้งที่ปรากฏอยู่ในภาพ นั่นคือ เก้าอี้ทองตัด และเก้าอี้แดงทอง หรือที่บางคนเรียกว่า เก้าอี้แดงตัดนั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ เก้าอี้ แค่เก้าอี้ธรรมดา แต่ในโลกของราชพิธีไทยมันไม่ธรรมดาเลย เพราะสีของเก้าอี้ รูปแบบของเก้าอี้ รวมถึงลวดลายและวัสดุที่ใช้ บ่งบอกถึงฐานันดรศักดิ์และระดับเกียรติยศของผู้ที่ทรงนั่งอยู่บนเก้าอี้นั้นโดยตรง เรียกได้ว่าแค่เห็นที่นั่งก็รู้สถานะเลยทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็อยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากในคลิปมีการใช้คำพูดหรือเรียกยศถาบรรดาศักดิ์ของพระองค์แต่ละท่านไม่ถูกต้อง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเล่าเกริ่นนำให้เห็นภาพรวมก่อนนะคะว่าทำไมเก้าอี้จึงเป็นสิ่งสำคัญในราชสำนักไทย ในสมัยโบราณตั้งแต่ยุคอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น การจัดที่นั่งในพิธีถือเป็นเรื่องละเอียดมาก เพราะถือว่าเป็นการถวายเกียรติแก่ผู้มีศักดิ์สูงกว่า พระมหากษัตริย์จะทรงมีพระราชอาสาสน์เฉพาะ ส่วนพระบรมวงศาต่างๆ ก็จะมีเก้าอี้ที่สอดคล้องกับฐานันดร ซึ่งจะต่างกันในรายละเอียด เช่นสี วัสดุ และการตกแต่ง บางคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงต้องละเอียดขนาดนั้น เพราะในราชสำนักไทย ความเคารพและการให้เกียรติถือเป็นหัวใจหลัก ทุกองค์ ทุกตำแหน่งจะต้องมีที่ประทับที่แสดงถึงศักดิ์ตามลำดับ ไม่ใช่เพื่อแบ่งชนชั้น แต่เพื่อให้พิธีดำเนินไปตามจารีตอันเป็นระเบียบแบบแผน และเพื่อแสดงความเคารพสูงสุดต่อพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุข ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าเก้าอี้ทองตัดที่คนมักเห็นในภาพพิธีสำคัญสำคัญ เช่นพิธีบรมราชาภิเษกหรือพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนั้นหมายถึงอะไร และใช้กับใครบ้าง เก้าอี้ทองตัดเป็นเก้าอี้ที่มีการตกแต่งอย่างประณีตมาก ตัวเก้าอี้ส่วนใหญ่ทำจากไม้เนื้อดี เช่น ไม้สักหรือไม้ประดู่ แล้วนำมาปิดทองบริเวณขอบ ขา หรือพนักพิง มีลายแกะสลักไทยแบบโบราณ เช่น ลายกนก ลายดอกบัว ลายเฟื่องอุบะ ผสมผสานกับการลงรักปิดทอง ทำให้เก้าอี้ดูมีความเปล่งประกาย ราวกับเป็นเครื่องราชอุปโภคชิ้นหนึ่งเลยทีเดียว ทองตัด หมายถึง ขอบ หรือชายที่มีการตัดด้วยทองหรือสีทองให้เด่นขึ้นจากพื้นไม้หรือผ้าที่หุ้มเก้าอี้ ซึ่งแสดงถึงความเป็นของมีเกียรติสูงสุดในบรรดาเก้าอี้ลำลองทั้งหมด โดยมากแล้วเก้าอี้ทองตัดจะใช้สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป หรือในบางกรณีผู้ที่ได้รับพระราชทานเกียรติยศพิเศษในฐานะใกล้ชิดพระมหากษัตริย์ เช่น เจ้าคุณพระ หรือพระญาติที่มีฐานะสูง ลักษณะภายนอกของเก้าอี้ทองตัด นอกจากจะงามตาแล้วยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อีกด้วยค่ะ สีทองสื่อถึงพระบารมี ความรุ่งเรือง ความศักดิ์สิทธิ์ และความเป็นอมตะในทางพุทธศิลป์ ถือเป็นสีแห่งพระอาทิตย์ ซึ่งในคติราชสำนักเปรียบได้กับพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นศูนย์กลางแห่งแผ่นดิน ดังนั้น การที่ผู้ใดได้ใช้เก้าอี้ทองตัด หมายถึงผู้นั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ให้ถือฐานะใกล้เคียงกับแสงแห่งพระบารมี บางครั้งในงานที่มีพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ร่วมพิธี เราจะเห็นเก้าอี้ทองตัดตั้งเรียงกัน โดยแต่ละองค์จะทรงประทับบนเก้าอี้ของพระองค์เอง ซึ่งแม้จะมีลักษณะคล้ายกัน แต่ขนาดความสูงหรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ก็จะต่างกันตามลำดับพระอิสริยศักดิ์ เช่น เก้าอี้ของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ จะสูงกว่าเก้าอี้ของพระเจ้าหลานเธอเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำเพื่อความหรูหรา แต่เพื่อรักษาขนบอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี ส่วนตัวผู้เล่าคิดว่านี่คือความงามแบบไทยที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะแม้แต่เก้าอี้ยังสื่อถึงความเคารพ ความละเอียดและความเป็นระเบียบที่ไม่เคยละเลยในราชพิธีไทยเลย ทีนี้เรามาพูดถึงเก้าอี้แดงทอง หรือเก้าอี้แดงตัดกันบ้างค่ะ เก้าอี้ชนิดนี้มักใช้ในงานราชพิธีเช่นกัน แต่กับผู้ที่อยู่ในลำดับศักดิ์รองลงมาจากผู้ใช้เก้าอี้ทองตัด เช่น หม่อมเจ้า พระญาติหรือผู้แทนพระองค์ในบางกรณี โดยลักษณะเป็นเก้าอี้พื้นสีแดงเข้ม หรือแดงเลือดหมู ซึ่งสื่อถึงความสง่างามและความเป็นทางการในระดับสูงมากเช่นกัน แต่ไม่ถึงขั้นสูงสุดเท่าทองตัด แดงตัด หมายถึงเก้าอี้ที่ขา หรือขอบของเก้าอี้มีการตกแต่งด้วยลายทองบางส่วน เช่น ขอบทอง ลายทอง หรือการแกะลายที่ขาให้เหมือนกับลายเก้าอี้ทองตัด เพียงแต่พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสีแดง สีแดงในคติไทย ถือเป็นสีแห่งความกล้าหาญและเกียรติภูมิ อีกทั้งยังเป็นสีที่ใช้ในเครื่องราชอิสริยภรณ์หลายชนิด เช่น เครื่องหมายแห่งความกล้าหาญของทหารไทย จึงเหมาะที่จะใช้เป็นสีประจำเก้าอี้ในพิธีที่มีเกียรติแต่ยังรองลงมาเล็กน้อยจากระดับสูงสุด โดยมากแล้วเก้าอี้แดงทองจะใช้สำหรับพระราชวงศ์ชั้นหม่อมเจ้า หรือบุคคลสำคัญในราชการที่เป็นผู้แทนพระองค์ เช่นนายกรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ หรือผู้ที่ได้รับโปรดเกล้าให้ปฏิบัติหน้าที่แทนในงานสำคัญ เช่นพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล งานพระราชทานเพลิงพระศพ หรือพิธีเฉลิมพระเกียรติ ความแตกต่างของเก้าอี้สองแบบนี้จึงอยู่ที่ระดับเกียรติและความหมายที่แฝงอยู่ ทองตัดหมายถึงระดับพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง แดงทอง หมายถึงระดับหม่อมเจ้า ผู้แทนพระองค์หรือบุคคลสำคัญที่ได้รับพระราชทานเกียรติ
ส่วนตัวเวลาเห็นภาพพระราชพิธี แล้วเห็นเก้าอี้ทองตัดกับแดงทองเรียงกันอย่างงดงาม ผู้เล่าจะรู้สึกซาบซึ้งมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เฟอร์นิเจอร์ธรรมดา แต่มันคือรหัสของความเคารพที่คนไทยยึดถือมาช้านาน เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นระเบียบ เรียบหรู และเต็มไปด้วยความหมายทางวัฒนธรรม
คราวนี้เรามาลงลึกถึงที่มาทางประวัติศาสตร์ และความหมายเชิงจารีตกันต่อค่ะ ในสมัยโบราณ การใช้เก้าอี้ในราชพิธีไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกับอารยธรรมตะวันตกอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่มีรากมาจากธรรมาสน์หรือพระแท่นบรรทมของกษัตริย์ในยุคอยุธยา ซึ่งเดิมทีจะมีลักษณะเป็นแท่นไม้ยกพื้น มีบันไดเล็กๆ ขึ้นไปประทับ และมีหลังคาหรือเครื่องสูงประกอบอยู่ ต่อมาเมื่อเริ่มรับอิทธิพลจากยุโรปในสมัยรัชกาลที่ สี่ และรัชกาลที่ ห้า พระราชสำนักจึงนำแนวคิดเก้าอี้ประทับมาปรับใช้ในการประกอบพระราชพิธี โดยยังคงสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ไว้อย่างครบถ้วน เก้าอี้ทองตัดจึงถือกำเนิดขึ้นในช่วงนั้น เป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยกับตะวันตก แต่คงไว้ซึ่งความวิจิตรของลายไทย ส่วนเก้าอี้แดงทองก็ถือกำเนิดตามมาในลำดับศักดิ์ที่รองลง เพื่อให้เหมาะกับผู้ร่วมในพระราชพิธีแต่ละระดับ ในเอกสารเก่าๆที่กล่าวถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษก รัชกาลที่ หก และรัชกาลที่ เก้า มีการบันทึกว่า พระบรมวงศานุวงศ์ทรงประทับบนเก้าอี้ทองตัด เรียงตามลำดับศักดิ์ ขณะที่ผู้แทนพระองค์ใช้เก้าอี้แดงทองประดับลายทอง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าทั้งสองแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของระเบียบราชพิธีที่สืบเนื่องกันมาโดยตรง ลักษณะของการจัดที่นั่งในพิธีเหล่านี้จะมีการวางเก้าอี้ทองตัดไว้ในแนวแถวหน้าสุด ถัดมาคือเก้าอี้แดงทอง และต่อด้วยเก้าอี้ไม้หรือเก้าอี้หุ้มผ้าสีขาวสำหรับข้าราชการระดับรองและประชาชนผู้ร่วมงาน การจัดเรียงเช่นนี้จึงทำให้เกิดภาพรวมที่สง่างามและเป็นระเบียบอย่างน่าประทับใจ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ เก้าอี้ทองตัดและแดงทองจะถูกเก็บรักษาไว้ด้วยหน่วยงานเฉพาะของสำนักพระราชวัง และจะนำออกมาใช้เฉพาะในงานพระราชพิธีเท่านั้น เช่น พิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ หรือพิธีบรมราชาภิเษก พระช่างหลวงจะเป็นผู้ดูแลเรื่องการขัดเงา ปิดทอง และตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนใช้งานทุกครั้ง เพื่อให้เก้าอี้ทุกตัวอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุด หลายคนอาจมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วนี่คือศาสตร์แห่งราชประเพณี ที่สะท้อนความละเอียดอ่อนของวัฒนธรรมไทย แม้แต่สีแดงที่เลือกใช้ก็ไม่ได้แดงธรรมดา แต่เป็นแดงก้านชบา หรือแดงชาติ ซึ่งในราชสำนักถือเป็นสีมงคลที่ให้พลังแห่งความสง่างาม ส่วนสีทองก็ไม่ได้ใช้ทองเงาจัดเกินไป แต่จะใช้ทองคำเปลวที่ปิดด้วยมืออย่างประณีต เพื่อให้ดูขลังและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน
ในบางงานพิธีที่มีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ เช่น งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่ เก้า เราจะเห็นเก้าอี้ทั้งสองแบบนี้ปรากฏเรียงอยู่เป็นแนวยาว ทั้งสองข้างของพลับพลาแต่ละจุด เกิดเป็นภาพที่สงบ งดงาม และแฝงความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับความจงรักภักดี ผู้เล่ามักจะสังเกตว่า เวลาผู้คนได้เห็นภาพเหล่านี้ บางคนถึงกับน้ำตาคลอ เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงงานพิธี แต่เป็นภาพแห่งความจงรักภักดี และความเป็นไทยอย่างแท้จริง สีทอง สีแดง ลายไม้ เสียงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทุกอย่างกลมกลืนกันจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของชาติที่น่าภาคภูมิใจ ในเชิงวัฒนธรรม เก้าอี้ทองตัดและเก้าอี้แดงทอง ยังสะท้อนแนวคิดเรื่องระเบียบของจักรวาลในคติไทย ที่มองว่าทุกสิ่งในพิธีคือส่วนหนึ่งของระบบสมดุล เช่นเดียวกับแนวคิดเรื่องจักรวาลศักดิ์สิทธิ์ที่มีศูนย์กลางคือพระมหากษัตริย์ เก้าอี้จึงไม่ใช่แค่ที่นั่ง แต่เป็นที่แห่งเกียรติ และเป็นที่แห่งศรัทธาของแผ่นดินไทย บางท่านอาจเคยสังเกตว่า บางเก้าอี้ทองตัดกับแดงทองมีลายคล้ายกันมากจนแทบแยกไม่ออก นั่นเพราะในบางกรณี หากเป็นพระญาติหรือพระธิดาในทูลกระหม่อมหญิง จะได้รับเก้าอี้แดงทองที่มีลายเหมือนเก้าอี้ทองตัดทุกประการ เพียงเปลี่ยนพื้นสีเท่านั้น เพื่อให้เกียรติแต่ยังคงความต่างตามลำดับศักดิ์ สิ่งนี้เองที่แสดงถึงความละเอียดละไมของราชสำนักไทย การให้เกียรติไม่ได้ทำด้วยคำพูด แต่แสดงออกผ่านรายละเอียดเล็กๆ เช่น ขอบทอง ลายไม้ หรือผ้าหุ้มเก้าอี้แต่ละตัว สำหรับผู้ที่ศึกษาเรื่องราชสำนักมานาน มักกล่าวว่า เก้าอี้ทองตัดคือสัญลักษณ์ของพระบารมี ส่วนเก้าอี้แดงทองคือสัญลักษณ์ของความจงรักภักดี เพราะทั้งสองเชื่อมโยงกันในทุกพิธีการ พระบารมีเหนือหัวและความภักดีที่แผ่รอบข้าง ในปัจจุบันแม้โลกจะเปลี่ยนไปมาก แต่การจัดเก้าอี้แบบนี้ยังคงเห็นได้ในงานสำคัญของราชสำนัก เช่นงานพระราชทานปริญญาบัตร หรือการเสด็จออกมหาสมาคม ซึ่งทุกครั้งที่มีภาพถ่ายปรากฏ ผู้ที่สังเกตดีๆ จะเห็นสีทองและแดงตัดกันอย่างงดงามอยู่เสมอ เป็นเหมือนภาษาสัญลักษณ์ที่บอกเราว่า นี่คือความเป็นไทย ผู้เล่าขอพูดตรงๆเลยนะคะ ว่ายิ่งศึกษาเรื่องนี้ยิ่งรู้สึกภูมิใจในวัฒนธรรมของเรา เพราะไม่มีประเทศไหนที่ละเอียดละไมในพิธีการเท่าประเทศไทยอีกแล้ว เรารักษาแม้กระทั่งสีเก้าอี้ที่บอกได้ว่าผู้ใดควรอยู่ตรงไหน ใครควรได้รับเกียรติในระดับใด ทั้งหมดไม่ใช่เพื่อยกตนหรือแบ่งชนชั้น แต่เพื่อแสดงถึงความเคารพต่อระเบียบและความกลมกลืน ซึ่งเป็นหัวใจของราชประเพณีไทยแท้ สุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายไว้สักนิดนะคะ เวลาที่เราเห็นภาพเก้าอี้ทองตัดหรือเก้าอี้แดงทองในพระราชพิธี ไม่ว่าจะเป็นในวัง สนามหลวง หรือโอกาสใดก็ตาม ลองมองให้ลึกกว่าความสวยงามค่ะ เพราะเบื้องหลังทองและแดงนั้น คือเรื่องราวของศรัทธา ความเคารพ และความเป็นระเบียบที่หล่อหลอมให้ประเทศไทย ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาจนถึงทุกวันนี้ และนี่แหละค่ะ คือความหมายที่แท้จริงของเก้าอี้ทองตัด และเก้าอี้แดงทอง ที่ไม่ได้เป็นเพียงที่นั่งธรรมดา แต่เป็นที่แห่งเกียรติ และเป็นที่แห่งศรัทธาของแผ่นดินไทย หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากให้ทางช่องมาเล่าเรื่องราวของใคร ก็สามารถแนะนำได้เช่นกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ